สวัสดีครับ เรามาเจาะลึกแก่นความรู้จากงานเขียนของรอนดาเบิร์นกันดีกว่าครับ เกี่ยวกับกฎแห่งแรงดึงดูด ที่ว่ากันว่าจะเปลี่ยนชีวิตได้ในทุกมิติเลย ทั้งความรักสุขภาพและก็การเงิน เดี๋ยวเราจะมากลั่นหลักการสำคัญให้เข้าใจง่าย ๆ แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงกันเลยครับ เคยเป็นกันไหมครับที่รู้สึกว่าทำไมชีวิตบางช่วง มันเหมือนโดนสาปเลย พยายามแก้ปัญหาเรื่องเงิน แต่เงินก็ยิ่งรั่วไหลออกเป็นน้ำ พยายามจะรักษาความสัมพันธ์ให้ดีนะ แต่กลายเป็นว่ายิ่งเราวิ่งตาม อีกฝ่ายก็ยิ่งวิ่งหนี หรือเรื่องสุขภาพที่ดูแลแทบตาย แต่ร่างกายก็ยังเจ็บป่วยไม่หายสักที จริงๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่เรากำลังเจออยู่ มันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิตเลยครับ แต่มันคือผลลัพธ์จากความถี่พลังงานที่เราส่งออกไปโดยไม่รู้ตัวต่างหาก และข่าวดีมากๆก็คือ ไอ้เจ้าความถี่เนี่ยเราควบคุมมันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่รากฐานของเรื่องทั้งหมดกันเลยนะครับ นั่นก็คือความรู้สึกของเรานี่แหละ คือคลื่นความถี่ หลักการมันง่ายๆ แค่นี้เลยครับ คือของเหมือนกัน มันก็จะดูดเข้าหากัน จักรวาลเขาไม่ได้ฟังที่เราพูดนะครับ แต่เขารับรู้สิ่งที่เรารู้สึกข้างในต่างหาก ถ้าคลื่นในใจเราสั่นด้วยความกลัว ความขาดแคลนเมื่อไหร่ ผลลัพธ์ในชีวิตมันก็จะวนกลับมาที่เดิมๆนั่นแหละครับ นึกภาพตามง่ายๆนะครับ ตัวเราเนี่ยก็เหมือนเสาส่งสัญญาณวิทยุเลย ที่กำลังปล่อยคลื่นความรู้สึกของเราออกไปตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ถ้าเราตั้งสถานีไปที่คลื่นความกังวล สิ่งที่จักรวาลจูนกลับมาให้ ก็จะเป็นสถานการณ์หรือผู้คนที่จะมาเพิ่มความกังวลให้เราอีกนั่นเอง เอาละพอเข้าใจภาพรวมแล้ว ทีนี้มาดูภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่า เริ่มจากเรื่องที่ใกล้ตัวเราที่สุดเลยก็คือ ความสัมพันธ์กับกฎที่เรียกว่าอัตราส่วน สิบ ต่อ หนึ่ง ครับ เลขนี้สำคัญมากนะครับ สิบ ต่อ หนึ่ง มันหมายความว่าการที่เราทำอะไรลบๆ หรือพูดอะไรไม่ดีแค่ครั้งเดียวเนี่ย โอ้โห เราต้องทำดีหรือพูดบวกๆ ชดเชยถึง สิบ ครั้งเลยนะ ถึงจะลบล้างความเสียหายนั้นได้ เอ๊ะ แล้วทำไมมันต้องเยอะขนาดนั้นล่ะ คำตอบมันอยู่ในสมองของเราเองนี่แหละครับ ที่เรียกว่า negativity bias คือสมองเราเนี่ยถูกสร้างมาให้อยู่รอด เพราะงั้นมันเลยไวกับเรื่องลบๆ มากกว่าเรื่องบวกเป็นพิเศษ นึกออกไหมครับ คนใกล้ตัวทำดีกับเราตั้ง สิบ ครั้ง เราก็แค่ อืม ดีจัง แต่พอมีเรื่องขัดใจแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ โอ้โหจำไป สาม วัน เจ็ด วันเลย เราอาจจะมองความสัมพันธ์เหมือนการมีบัญชีธนาคารอารมณ์ร่วมกันก็ได้ครับคำชม การให้กำลังใจ นั่นคือการฝากเงินเข้าไป ส่วนคำบ่นคำตำหนิ นั่นคือการถอนเงินออกมา แต่ปัญหาคือการถอนครั้งเดียวเนี่ยมันหักลบมากกว่าการฝากถึง สิบ เท่า เพราะงั้นเป้าหมายของเราก็คือต้องตั้งใจเป็นนักฝากเงินที่ดีครับ ทีนี้อาจจะมีคนรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่แฟร์เลย ทำไมต้องเป็นเราที่เริ่มก่อน ประเด็นคือทั้งหมดนี้เราไม่ได้ทำเพื่อใครเลยนะ เราทำเพื่อตัวเองล้วนๆครับ ความโกรธมันเหมือนเรากำถ่านร้อนๆไว้ในมือกะจะปาใส่คนอื่น แต่ใครแหละที่เจ็บก่อน ก็เราเองไงครับ การเลือกที่จะปล่อยวางและมองหาข้อดีเนี่ย มันคือการปลดล็อกตัวเราเองจากความทุกข์ครับ โอเค จากเรื่องความสัมพันธ์ เราขยับมาดูเรื่องสุขภาพกันบ้าง ซึ่งก็น่าทึ่งไม่แพ้กันเลยครับ เพราะความคิดและความรู้สึกของเราเนี่ย มันส่งผลกับร่างกายโดยตรงเลย ผ่านสิ่งที่เรียกว่า โรงงานผลิตยาภายในตัวเราเอง ปกติเวลาป่วย เราก็จะนึกถึงยา นึกถึงหมอใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นคือการรักษาจากภายนอก แต่แนวคิดนี้จะชวนเรามองกลับมาที่พลังภายในครับ คือร่างกายเราเนี่ยมันมีระบบซ่อมตัวเองที่เก่งมากๆอยู่แล้ว หน้าที่ของเราแค่ส่งวัตถุดิบชั้นดีเข้าไปให้มัน วัตถุดิบที่ว่าก็คือความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกขอบคุณ ความสุข เพื่อไปกดปุ่มเปิดให้โรงงานผลิตยาข้างในมันทำงานเต็มที่นั่นเองครับ แล้วถ้าใครคิดว่ามันเป็นเรื่องเพ้อฝันนะครับ ลองฟังเรื่องจริงเรื่องนี้ดู เรื่องของชายที่ชื่อมอริส กูดแมนหรือที่คนทั้งโลกรู้จักว่า The Miracle Man คือเขาเครื่องบินตกครับ ร่างกายแหลกเป็นอัมพาตทั้งตัว หมอบอกเลยว่าเป็นผักตลอดชีวิตแน่นอน แต่ในขณะที่ร่างกายขยับไม่ได้แม้แต่นิดเดียว สิ่งเดียวที่ยังทำงานได้คือใจของเขาครับ ทุกวันทุกคืน เขาใช้ใจของเขาสร้างภาพ ภาพที่เขาเดินออกจากโรงพยาบาล เขาตั้งเป้าเลยนะ เป้าที่หมอหัวเราะเยาะว่าคริสต์มาสปีนั้นเขาจะเดินออกไปให้ได้ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นจริง ๆ วันคริสต์มาสปีนั้นมอริส กูดแมนเดินออกจากโรงพยาบาลด้วยสองเท้าของเขาเอง โอเค จากสุขภาพกายมาถึงสุขภาพกระเป๋าตังค์กันบ้าง เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยแหละครับ ที่หลายคนกังวลที่สุด ซึ่งหัวใจของมันจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าเศรษฐกิจข้างนอกเป็นยังไง แต่อยู่ที่ข้างในของเราล้วนๆเลยครับ อยากให้ลองเช็คตัวเองดูนิดนึงนะคะเวลาบิลมา ไม่ว่าจะเป็นบิลค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าบัตรเครดิต ความรู้สึกแรกที่ผุดขึ้นมาคืออะไร ถ้ามันคือความเครียด ความกลัว ความรู้สึกว่า เฮ้อ อีกแล้วเหรอ นั่นคือเรากำลังส่งคลื่นความถี่ของความขาดแคลนออกไป และมันก็จะดึงดูดความขาดแคลนเข้ามาอีก แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนล่ะ เปลี่ยนเป็นความรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณที่มีไฟฟ้าใช้ ขอบคุณที่ได้ใช้บริการดีๆ แล้วรู้สึกยินดีที่เราสามารถจ่ายได้ นี่แหละครับ คือคลื่นของความมั่งคั่ง เขาเปรียบเทียบว่าเงินเนี่ยเหมือนแม่น้ำสายหนึ่งเลยครับ ความคิดแบบจนๆ ก็คือ เราพยายามสร้างเขื่อนกั้นมันไว้ กลัวมันจะไหลไปหมด ผลก็คือน้ำนิ่งแล้วก็เน่า แต่ความคิดแบบมั่งคั่งคือ เราปล่อยให้มันไหลเวียนครับ เพราะเราเชื่อว่าต้นน้ำมันไม่มีวันแห้ง เมื่อเราปล่อยให้เงินไหลออกไปด้วยความรู้สึกดีๆ มันก็จะเปิดทางให้กระแสน้ำใหม่ๆ ไหลกลับเข้ามาหาเราเสมอ เอาละครับ พอเข้าใจคอนเซปต์ทั้ง สาม เรื่องแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วจะให้เริ่มยังไง มาครับ เรามาดู action plan ที่เอาไปใช้ได้เลยทันที กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมีแค่ สาม สเต็ปง่ายๆ แค่นี้เองครับ หนึ่ง. ขอ คือต้องชัดเจนกับตัวเองเลยว่าอยากได้อะไรกันแน่ สอง. เชื่อ คือทำตัว รู้สึกเหมือนกับว่าเราได้มันมาแล้ว และ สาม. รับ อันนี้สำคัญมาก คือการจูนคลื่นความรู้สึกของเราให้มีความสุขเดี๋ยวนี้เลย และจุดที่คนส่วนใหญ่ตกม้าตายกันมากที่สุดก็คือสเต็ปสุดท้ายนี่แหละครับ การรับ คือรับเนี่ยมันไม่ใช่การนั่งรอเฉยๆนะครับ แต่มันคือการลงมือ ปรับจูนคลื่นอารมณ์ของเราให้มันตรงกับของที่เราขอไป ลองคิดดูสิครับ เราจะฟังเพลงเพราะๆจากคลื่นวิทยุที่เต็มไปด้วยเสียงซ่าๆได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ การรู้สึกมีความสุขไปก่อนล่วงหน้า นั่นแหละครับ คือแม่เหล็กที่แรงที่สุด งั้นเรามาลองท้าทายตัวเองกันดูไหมครับ กับภารกิจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ คืนนี้เลยก่อนจะนอนลองเขียนสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนี้สักสิบอย่างที่เรารู้สึกขอบคุณ พอพรุ่งนี้เช้าตื่นมา แทนที่จะคิดถึงเรื่องน่าเบื่อ ลองพูดกับตัวเองถึงวันที่มันจะยอดเยี่ยม เหมือนมันเกิดขึ้นไปแล้ว แล้วก็ระหว่างวันลองหาโอกาสให้อะไรเล็กๆ น้อยๆ ให้คำชม ให้เงินเล็กน้อย ให้เวลา เพื่อส่งสัญญาณบอกจักรวาลว่า เรามีเหลือเฟือ และสุดท้ายอยากจะฝากคำพูดของรอนดาเบิร์นไว้นะครับ เธอบอกว่าจงเลือกที่จะมีความสุข เดี๋ยวนี้เลย เพราะความสุขเนี่ยแหละ คือน้ำมันเชื้อเพลิงชั้นดี ที่จะขับเคลื่อนทุกอย่างที่เราต้องการ ให้กลายเป็นจริงขึ้นมา คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้คิดกันก็คือ แล้ววันนี้ วินาทีนี้เลย เรากำลังจะเลือกปล่อยคลื่นความถี่แบบไหน ออกจากตัวเราไปครับ